สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ แอดไมเชื่อว่าต้องมีหลายคนน่ะเคยเบียวอยากขับรถถังกันบ้างถูกไหมครับ คือในชีวิตจริงเราจะไปขับมาจากไหนไอ้รถถังเนี่ย ซึ่งแอดไมก็เบียวอยู่นะ รถถังเป็นอาวุธที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ในการรบมาอย่างยาวนานครับ มันน่ะมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1915 คือว่าก่อนหน้านี้มันจะรบกันแบบสงครามสนามเพลาะ ไอสนามเพลาะที่ว่าคือการขุดหลุมแล้วก็ตั้งหลักควบคุมโซนอยู่บริเวณนั้น แล้วก็ยิงกันไปยิงกันมาครับ ถ้าใครยกกำลังบุกก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้ง่ายๆ เพราะฝ่ายตั้งรับค่อนข้างจะได้เปรียบครับมันมีที่หลบกระสุนหลบระเบิด ถ้าคุณจะเดินมาโด่งๆอ่ะโดนยิงแน่นอน ประเทศอังกฤษเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย เราต้องสร้างอะไรสักอย่างที่มันป้องกันปืนกลได้ แล้วก็สามารถทำลายลวดหนาม บวกกับต้องฝ่าหลุมสนามเพลาะไปให้ได้ เราเลยได้รถถังคันแรกครับ โดยใช้ชื่อว่า Water Tank จนในเวลาต่อมาเลยกลายเป็นคำว่าแทงหรือว่ารถถังยานเกราะที่เราเรียกกันนี่แหละครับ อยู่ๆแอดไมล์ก็นึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งครับ สมัยที่แอดไมล์ยังเด็กอยู่ ใครเคยเล่นเกมนี้ป่ะ ไอ้รถถังโง่ๆที่เอามายิงกัน ใครยิงดาวตรงกลางแตกชนะครับ แอดไมล์ขี่รถถังตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะ ใครเคยเล่น คุณไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ดักแก่ไปหนึ่งดอก ซึ่งปัจจุบันน่ะมันมีเกมให้เราเบียวขี่รถถังอย่าง World of Tank แอดไมล์เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาลองเล่นใหม่คือภาพมันสวยมันอัปเกรดขึ้นเยอะเลยนะ ตัวเกมมีความลึกอยู่พอสมควรครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้น เกมมันปรับมาเพื่อให้ casual มากขึ้น คือแอดไมล์ชอบนะ เกมมันไม่ได้เล่นยากเกินไป แต่ก็ยังมีความลึกอยู่ครับ ถ้าคุณอยากจะเก่งเข้าคอนเซปต์ประมาณว่า easy to play hard to master แถมในตัวเกมยังมีระบบสอนที่โคตรละเอียดเลย แค่กด escape แล้วก็เข้าศูนย์ฝึก คุณอยากรู้อะไร มันมีในนั้นหมดเลยครับหมดทุกอย่างจริงๆนะ ตัวเกมเปิดโอกาสให้คุณเล่นเป็นรถถังโคตรหลายชาติเลย อยากเบียวเป็นอะไรก็เบียวไปครับ อย่าง Tiger 1ของเยอรมัน T34 ของรัสเซีย หรือเชอร์แมนของอเมริกาครับ มันมีหมดเลยอ่ะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างจีน ฝรั่งเศส อังกฤษ ญี่ปุ่น เช็กโกสโลวาเกีย สวีเดน คุณดูก็แล้วกันว่ามีสายวิจัยรถถังเยอะขนาดไหนครับ คือเล่นหมดนี่ก็มีตาแตกกันบ้างอะ ตัวเกมออกแบบรถถังให้ใกล้เคียงกับรถถังจริงมากที่สุดครับทำให้รถถังแต่ละคันมีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันไปครับ ตามแต่วัตถุประสงค์ บางคันมันจะมีมุมกดเป้าเยอะ ยิงได้หลากหลายมุม จะสูงจะต่ำก็ยังพอยิงได้ บางคันมุมกดน้อยทำให้มีมุมเล่นจำกัด ซึ่งอาจจะได้เกราะหนาหรือว่าวิ่งเร็วมาทดแทนครับ ไม่ก็ปืนใหญ่บิ๊กเบิ้มยิงทีระเบิดตุ้มต้ามไปเลย แล้วคุณเห็นไหมที่ตัวรถถังมันจะมีหลากหลายมุมครับ หลายดีไซน์โค้งมนไม่เท่ากัน สิ่งนี้ไม่ได้ทำมาเอาเท่นะ มันเป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของรถถังครับ คือถ้ามีกระสุนมาโดนในมุมเอียงมุมมนเหล่านี้มันจะมีโอกาสที่กระสุนจะแฉลบครับ ไอ้มุมพวกนี้สำคัญหมดนะ เดี๋ยวพอแอดไมล์บอกจุดเด่นแต่ละชาติจะเข้าใจเลยครับ อย่างเยอรมันน่ะปืนใหญ่ ปืนแม่น เกราะหนา การมองเห็นดี แต่ฝั่งตรงข้ามก็มองเห็นเราเหมือนกัน ข้อเสียคือพอเกราะมันหนามากๆอ่ะ มันทำให้ตัวถังหนักแล้วก็เคลื่อนไหวช้าครับ โซเวียต รถถังอ่ะจะมีแนวคิดตรงกันข้ามกับเยอรมันเลยครับ เน้นความเร็ว เกราะบางกว่าเยอรมัน แต่ออกแบบให้มันดูโค้งมนหน่อย เวลากระสุนยิงมาจะมีโอกาสแฉลบเยอะครับ ถึงตัวจะบางแต่ถ้าทำมุมดีๆ จอดรถดีๆ ก็เหมือนตัวหนาขึ้น แล้วด้วยความที่รถมันเตี้ย โหลดต่ำ ค่าพลางมันเลยเยอะครับ ค่าพลางก็สำคัญมากๆ มันจะเป็นค่าที่ทำให้รถถังฝั่งศัตรูไม่เห็นเรา โซเวียตมีระยะมองเห็นที่ไม่ค่อยดีครับ เน้นคลุกวงใน แล้วก็มีมุมกดน้อย เป็นรถถังแนวบุกแนวประจันหน้าอะไรอย่างนั้นครับ รีบยิงรีบออกหรือว่าตีโอบ อเมริกาเป็นสายกลางเกือบหมดครับ รถมันทำได้ทุกอย่างเลย มีปืนโอเค การมองเห็นดี แล้วก็ถึกใช้ได้ครับ วิ่งเร็วก็โอเคนะ ข้อเสียก็คือห้องผู้การน่ะใหญ่ไปหน่อย คุณเห็นไอ้ตุ่มๆหรือว่าหม้อข้าวตรงนี้ไหมครับ มันคือสถานที่ผู้การน่ะนั่งอยู่ แล้วผู้การน่ะมีหน้าที่ในการมองรถถังคันอื่นในระยะ ถ้าผู้การตายหรือโดนยิง รถเราอ่ะมันจะเหมือนตาบอดเลยครับ แล้วบางทีไอ้ตุ่มๆอ่ะมันยื่นมาจากหินไง พอเราโดนยิงตรงนี้มีโอกาสตายได้เหมือนกันครับ รถอเมริกามักจะเก่งบนเนินครับ ตัวอย่างก็ T32 ถ้ายิงจากเนินแล้วปิดตัวถังด้านล่างจนหมด กดปืนต่ำๆ เราอ่ะเหมือนยิงฟรีเลยครับ เพราะคนที่อยู่ด้านล่างเวลายิงขึ้นมากระสุนมันจะแฉลบ ญี่ปุ่นใน tier ต้นๆน่ะคล้ายกับเยอรมัน เพราะช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาเป็นพันธมิตรกันครับ รถมันจะมีความอ้วนๆตันๆเกราะหนักๆ แต่พอ tier หลังๆมันจะคล้ายกับอเมริกา จุดเด่นก็คือ Japan Medium Tank tier 10 ครับ มีระบบไฮดรอลิกแบบ auto แค่ขับช้าๆนะ รถถังจะสามารถยกด้านหลัง เพื่อทำให้รถมีมุมยิงมากขึ้น แล้วชาติญี่ปุ่นเนี่ย โดยภาพรวมตัวรถถังจะมีเลือดมากกว่าชาติอื่นครับ จีนคล้ายกับโซเวียตเลยครับ รถถังสายล่างอัพมาจากโซเวียต อย่าง BZ75 ก็คือติดเทอร์โบเข้าไป เวลากด skill มันจะวิ่งเร็วกว่าเดิม ที่เหลือมีความคล้ายเกือบหมดครับ อังกฤษคล้ายอเมริกาครับ แต่ว่าปืนน่ะโหลดไวกว่า ยิงแม่นแต่ damage น้อยกว่าอเมริกาครับ ยกเว้นรถเบาสาย Manticore ดันโหลดช้าทั้งสาย เน้นมองเป็นหลัก แล้วรถกลางอีกสายมีความพิเศษคือ รถกลางล้อยางสาย Concept Five ปกติรถถังตีนตะขาบโดนยิงตีนตะขาบแตกต้องรอซ่อม ล้อยางไม่เป็นไรครับ แค่วิ่งช้าลงแต่วิ่งต่อได้ ฝรั่งเศส จุดเด่นคือปืน auto โหลดเป็น magazine ครับ คือถ้าชาติอื่นน่ะยิงไป 1 นัดต้องรอโหลดแล้ว แต่อันเนี้ยมาเป็นแม็กเลย มี 4-5 นัด ต้องยิงจนหมดนะครับ แล้วมันจะโหลด 30-40 วินาที ฝรั่งเศสเป็นชาติที่ใช้ skill play ค่อนข้างสูงครับ คือเน้น burst damage ถ้าคุณยิงพลาดอาจจะเจ็บเองได้นะ เพราะว่าปืนมันโหลดช้า ความเร็วดี คล่องตัว ปืนดีปืนแม่นครับ แต่ว่าเกราะบางไปหน่อย โดนยิงก็ตายง่าย รถเบามีล้อยางครับ ไอ้เจ้าคันนี้มันเป็นรถเบาที่ระยะการมองเห็นสั้น แต่วิ่งโคตรเร็ว คือคุณจะเข้าไป spot ฝั่งตรงข้ามคุณต้องวัดใจประมาณหนึ่งเลย คือวิ่งเข้าไปปาดใกล้ๆ แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาครับ เป็นรถแนวกล้าได้กล้าเสียนะ เช็ค เน้น magazine คล้ายฝรั่งเศสครับ แต่โหลดไวกว่า กระสุนต่อแม็กน้อยกว่า ตัวรถมีความคล้ายโซเวียต เกราะไม่หนามาก แต่ว่ามีความเอียงคล้ายกับโซเวียต คือยิงมามีโอกาสแฉลบเยอะครับ มีความเร็วพอประมาณ จุดเด่นแบบไม่เหมือนใครคือ light tank สายเทสะ คนอื่นนะเขาใช้ปืนใหญ่ถูกไหมครับ รถคันนี้ใช้ปืนกล ซึ่งปืนของมันน่ะยิงซึ่งหน้ายิงใครไม่เข้าเลย เน้นกราดยิงรถเบาด้วยกันเอง ไม่ก็เข้าด้านข้าง หรือว่าพวกรถถังคันอื่นๆครับ โปแลนด์ การออกแบบแบบคล้ายกับโซเวียต รถเตี้ย เน้นเกราะมุมแฉลบ ข้อแตกต่างก็คือปืนใหญ่ยิงแรงแต่โหลดกระสุนช้า มุมกดดี แล้วรถยานเกราะพิฆาตหรือว่า TD Tier 10เนี่ย ยิงไกลอ่ะ damage จะน้อย ยิงใกล้ damage จะยิ่งแรงครับ เป็น TD สายบู รถถังกลางอ่ะมีเทอร์โบสามารถปรับโหมดได้ ปกติก็จะวิ่งทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่พอปรับเป็นโหมดเทอร์โบ คือจอดนิ่งๆ 2 วิ หลังจากนั้นน่ะรถมันจะวิ่งเร็วอย่างกับรถถังเบา หรือว่าเร็วกว่ารถถังเบาบางคันอีกครับ ข้อเสียคือโหมดเทอร์โบอ่ะจะยิงไม่แม่น เน้นใช้วิ่งเข้า cover แล้วก็ไปซุ่มครับ อิตาลี เด่นเรื่อง magazine เป็น auto load ถ้าฝรั่งเศสอะคือโหลดทั้งแม็กถูกไหมครับ อันนี้คุณยิง 1 นัด มันก็จะโหลดให้คุณ 1 นัดเลย แต่ว่าโหลดค่อนข้างช้านะ แล้วก็เกราะตัวถังไม่หนาเท่าไหร่ครับ ยกเว้น TD สายมิโนทอร์ครับ สวีเดน นิยามง่ายๆครับ เป็นรถเล่นเนิน อย่างรถถังยานเกราะพิฆาต 103B มีไฮดรอลิกคล้ายกับญี่ปุ่นครับ แต่เป็นแบบ manual นะ ต้องกดมือ โหมดปกติรถคันนี้แทบจะขยับป้อมปืนไม่ได้เลย ถ้าเปลี่ยนโหมดเขาจะเรียกว่า Siege Mode ครับ สามารถกดป้อมปืนได้เยอะ เล่นเนินดี ข้อมูลที่แอดไมน์นำมาเล่า เอามาจากการที่แอดไมน์หาข้อมูลมาเอง ลองเล่น บวกกับได้คำแนะนำจากคุณเกมจากช่องเกมบ้าครับ คุณเกมนี่ระดับแต้ม World of Tank Rating 4,999 เลยนะครับ คือยิ่งสูงยิ่งดีนะ แล้วคุณเกมอ่ะก็เล่นเกมนี้ไปตั้ง 23,474 เกมอ่ะ แอดหมายว่าเล่นเยอะขนาดเนี้ย ข้อมูลมันเชื่อถือได้นะครับ บวกกับข้อมูลจากชาว clan ของ NGV แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็ลึกไม่แพ้กับเรื่องชาติเลย คือกระสุน คุณต้องรู้ว่ากระสุนประเภทไหนใช้ยิงอะไร หรือว่าจะยิงยิงไปแล้วสวดมนต์เอา มันก็ได้อยู่หรอกครับ แต่สนใจหน่อยเหอะ ไม่งั้นแตกแน่ กระสุนเจาะเกราะหรือว่า AP กระสุน AP เป็นกระสุนมาตรฐานที่รถถังส่วนใหญ่จะมี กระสุน AP จะเด้งกลับในมุมที่แคบมาก ความเร็วปานกลาง เจาะเกราะได้ปานกลางครับ เป็นกระสุนแบบลูกผู้ชายลูกผู้ชายยิงกัน กระสุนเจาะเกราะแข็ง AP CR ไอ้เจ้ากระสุนเนี้ยเป็นกระสุน AP เวอร์ชันอัปเกรด กระสุน AP CR มีค่าความเสียหายพื้นฐานใกล้เคียงกับกระสุน AP แต่มีค่าเจาะเกราะที่สูงกว่าครับ กระสุนระเบิดแรงสูง HE damage สูงกว่า AP ครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเจาะเกราะเข้าหรือไม่เข้าด้วย แต่ damage ของมันน่ะแกว่งมาก ยิ่งเกราะฝั่งตรงข้ามหนา ยิ่งยิงไม่เข้าครับ เหมาะกับไว้ยิงพวกตัวบางหน่อย แล้วข้อดีอีกอย่างคือระเบิดเป็นวงกว้าง สามารถโจมตีหลายเป้าหมายได้พร้อมกันครับ ระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถังหรือว่า HEAT ค่าเจาะเกราะสูงมาก แต่ต้องระวังเรื่อง Space Armor มันเป็นเกราะที่ยื่นออกมาจากตัวถังไม่ใช่ตัวถังจริงๆครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็คันนี้เลย 103B ไอ้ตรงสีเทาที่คุณเห็นน่ะมันคือ Space Armor ไม่ใช่ตัวถังของรถจริงๆนะครับ คือยิงเข้าไปแล้วจะติดไอ้พวกนี้นี่แหละ แต่ถ้าคุณไม่ยิงเข้า Space Armor ยังไงก็น่าจะเจาะเข้าครับ เท่าที่แอดไมล์หาข้อมูลแล้วก็ลองเล่นมานะครับ การยิงของเรา1ครั้งอ่ะมันจะมีปัจจัย 4 อย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกัน 1. ความหนาของเกราะที่ถูกยิง ระยะที่ยิง ความเร็วกระสุนก็มีผล มุมตกกระทบกระสุนกับเกราะมีผลหมดครับ 2. ชนิดของกระสุน ถ้าใช้กระสุนเจาะเกราะเยอะ ยิงเข้าจุดอ่อน หรือใช้กระสุนประเภทระเบิดเพื่อสร้างความเสียหาย 3. ขนาดลำกล้องของปืน ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ปืนแรงครับ ถ้าปืนใหญ่กว่าเกราะสัก 3 เท่านี่คือยิงเข้าหมดเลย 4. โอกาสในการพลาดเป้าหมายจากความแม่นยำของศูนย์เล็ง อันนี้เป็น RNG ครับ ควบคุมไม่ได้ คุณเห็นไอ้วงกลมสีเขียวป่ะ คือในวงนั้นน่ะกระสุนมันตกตรงไหนก็ได้ครับ สวดมนต์เอานิดนึง เลือกประเภทรถถังให้เหมาะกับคุณ รถถังเบา Light Tank หรือว่า LT ครับ พลังทำลายอาจจะไม่ได้สูงอะไรมาก ข้อดีคือเคลื่อนที่ไว ระยะมองเห็นดี เป็นตำแหน่งตาของทีมคอยชี้ตำแหน่งศัตรู ถึงจะยิงไม่เข้าแต่เราก็ยังสามารถยิงก่อกวนได้นะครับ อย่างยิงตีนตะขาบให้ขาดเพื่อขาดการเคลื่อนไหว ไปจนถึงตุ๋ยฝั่งตรงข้ามจากด้านหลังถ้ามีโอกาส แล้วมันสามารถเคลื่อนที่ไปแอบตามมุมต่างๆได้ดี เพราะว่าเคลื่อนที่ไว บวกกับมีค่าพรางเยอะครับ บางครั้งนะถ้าเราอยู่ในพุ่มไม้แล้วไม่ขยับไปไหนเลยรถถังศัตรูก็ไม่เห็นนะครับ ข้อเสียก็คือตัวบางตายง่ายเนี่ยแหละเกราะบาง ถ้าถูกตรวจจับหรือว่าโดนเพ่งเล็งเนี่ยมักจะตายเป็นอันดับแรกครับ ประมาณว่าฆ่าคนส่งข่าวก่อน แล้วแอดไมล์จะบอกว่ารถถังเบาเล่นค่อนข้างยากเลยนะใน tier หลังๆต้องใช้ฝีมือแล้วก็อ่าน map ค่อนข้างสูงครับ รถถังกลาง Medium Tank หรือว่า MT ตามชื่อครับ เป็นรถถังขนาดกลาง สมรรถนะดีรอบด้าน ทั้งความคล่องตัวความทนทาน อำนาจการยิงระยะมองเห็นคือดีหมด การบังคับควบคุมรถก็ทำได้ง่ายครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้ตามสถานการณ์นั้นๆ แล้วด้วยความที่มันสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายมันเลยตามมาด้วย skill play ที่ค่อนข้างสูงครับ คือเราควรจะอ่านเกมอ่าน map ได้ออกประมาณนึงถึงจะเล่นมันได้ดีครับ แล้วตัวปืนมันยิงทั้งแรงแล้วก็โหลดเร็ว damage ต่อนาทีสูง คือถ้าเราเก่งพอเราสามารถ carry ทีมได้เลยครับ รถถังหนัก Heavy Tank หรือ HT เป็นรถถังขนาดใหญ่ ข้อดีเลยนะ คือมีความทนมือทนตีนสูง เกราะมีประสิทธิภาพ ปืนมีพลังทำลายค่อนข้างดี แต่ว่าแลกมาด้วยการที่โหลดช้านะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ ค่าพรางตัวน้อย แล้วก็มักจะถูกพบเห็นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราจะไปแคร์อะไรนึกออกปะคือถ้าเรายืน position ดีแล้วมีเพื่อนคอยดูให้ด้วยเกราะเรามันมีโอกาสยิงแฉลบเยอะครับ เพราะว่าตัวหนา แล้วด้วยความที่คล่องตัวต่ำทำให้เราเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้ง่ายๆ หรือบางทีเราอาจจะโดนลอบตุ๋ยหลังยิงข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หน้าที่หลักของเราก็คือเข้าปะทะกับศัตรูในแนวหน้า เป็นรถถังที่มีแนวทางการเล่นที่เข้าใจง่ายครับ คือแอดไมล์ก็เริ่มจากรถถังหนักนี่แหละ เพราะว่ามันตายยากปืนแรงไง มันไม่ซับซ้อนเหมาะกับผู้เล่นใหม่ครับ ไปจนถึงคนบ้าพลังเคลื่อนที่น้อย ปืนโตปืนหนัก ดึงลายปะทะอะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบรถถังคันนี้ครับ ยานเกราะพิฆาตรถถัง Tank Destroyer หรือว่า TD ครับ มันมีปืนระยะที่ไกลมากๆ แล้วก็แม่นยำมากครับ จุดเด่นคือซ่อนตัวได้ดี เหมาะกับคนชอบซุ่มจากระยะไกล หรือว่าอับสายตาศัตรู จุดอ่อนเลยนะครับ คือเกราะบางตามสไตล์ sniper ปืนหนัก มันมีหน้าที่สนับสนุนทีมด้วย damage ครับ ส่วนใหญ่แล้วป้อมปืนจะหันไม่ค่อยได้ ต้องหันรถทั้งคันทำให้มันไม่ค่อยคล่องตัว ต้องระวังพวกรถถังมาตุ๋ยจากด้านข้างครับ เพราะว่าถ้ามาตุ๋ยปั๊บมันหันไม่ทันแน่นอนยังไงก็โดนยิงฝ่ายเดียว TD บางคันมีเกราะด้านหน้าที่หนามากๆนะครับ สามารถไปยืนยิงแลกด้านหน้าคล้ายกับพวก Heavy Tank ก็ยังได้ แถม damage ต่อนัดที่ค่อนข้างแรงเจาะเกราะเยอะ แล้วก็กระสุนโหลดไวครับ
รีบหนีเร็ว เราสู้ไม่ไหวแล้ว
ปืนใหญ่อัตราจรหรือ SPG จุดอ่อนนะครับ เคลื่อนที่ช้า ตัวบางมาก คือมันทิ้งเกราะไปจนหมดเลยเหลือแต่ปืน รถถังคันนี้พิเศษครับ เวลากดชิปเล็งยิงจะเป็นมุมมองจากด้านบน แล้วกระสุนจะเป็นลูกโค้ง ยิงได้ไกลโคตรโคตรเลยครับ ยิงจากอีก map หนึ่งไปอีกฟากหนึ่งมันก็ยิงถึงและยังสามารถยิงข้ามสิ่งกีดขวาง ภูเขา หรือภูมิประเทศที่ไม่เป็นใจมันก็ย้อยไปลงหัวได้ครับ แต่อาจจะมีติดหินติดตึกบ้างถ้ามุมไม่ดี ข้อดีคือมีระเบิดแรงสูงยิงเป็นหมู่ อีกทั้งยังสามารถทำให้เกิดสถานะมึนงงได้ ไอสถานะมึนงงเนี่ยคือลด status นะครับ ข้อเสียก็คือถ้าโดนเข้าประชิดตัวตายอย่างเดียวครับ มันเลยต้องพึ่งเพื่อนในการป้องกันด้านหน้า ไม่ให้รถถังฝั่งตรงข้ามมันหลุดมาถึงเราครับ ถ้าทำแบบนั้นได้มันจะยิงฟรี แล้วที่แอดไมล์บอกว่าแอดไมล์จะมาแจกของดีแอดไมล์มาแจกจริงๆนะครับ เพียงแค่คุณเป็นผู้เล่นใหม่อีเมลใหม่ แล้วกดลิงก์สมัครใต้ description ที่แอดไมล์ทิ้งไว้เลยนะครับ ในปักหมุดนั่นแหละ กดเข้าไปเลย แค่นี้คุณก็ไม่ต้องทนเก็บแต้มกว่าจะได้รถผ่านไปแต่ละ tier 1 2 3 4 เพราะคุณจะได้ 7 วัน Premium Plus ให้พูดง่ายๆนะ เติบโตเร็ว เล่นจบ map ได้เงินเยอะ EXP เยอะ ไม่เกินชั่วโมงนะ คุณน่าจะได้ tier 7 tier 8 แล้วครับ ถ้าไม่โหลดผ่านลิงก์แอดไมล์นะ เล่นกันนาน เก็บเวลกันยาวๆครับ ลิงก์นี้สามารถดาวน์โหลดได้ถึง 20-30 มีนาคม ปี 2568 ครับ แถมคุณยังได้ 500 โก 200,000 เครดิต แถมด้วยรถถัง tier 2 Light Tank จาก USA แล้วก็ Tommy's Orders Decals ครับ ใครที่สมัครหลังวันที่ 30 มีนาคม ก็ยังสามารถคลิกที่ลิงก์ของแอดไมล์ได้ แล้วใส่โค้ด COMBAT เพื่อรับ Premium Tank Cromwell B Tiger 131 T78 แล้วก็ T3485M ครับ บวกกับ 250,000 เครดิต แล้วก็สิทธิพิเศษ Premium Account 7 วันครับ อย่าลืมมาโหลดผ่านลิงก์แอดไมล์นะ เพื่อวันสบายๆ ในสงคราม อันนี้จะเป็นประสบการณ์ตรงจากที่แอดไมล์ไปเล่นมานะครับ คือตายนับครั้งไม่ถ้วนเลยแหละ แอดไมล์ให้ความสำคัญกับการมองเห็น แล้วก็ position ของตัวเองครับ แล้วไอ้ค่าพรางตัวเนี่ยสำคัญสุดๆเลย ต่อให้คุณปืนใหญ่รถหนัก เกราะแข็ง ถ้าคุณเดินทะเลอะทะล่าเข้าไปในแดนศัตรูนะ เดินเข้าไปแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ บางทีมันอาจจะมีรถถังเบาที่มีค่าพรางตัวเยอะๆ แอบอยู่ในพุ่มไม้แล้วก็ spot คุณ แล้วมันก็รอให้เพื่อนของมันน่ะยิงคุณครับ ไม่ตัวมันเองก็เนี่ยแหละ อ้อมหลังมายิงคุณครับ วิธีสังเกตนะ เวลาคุณโดน spot แล้วผ่านไป 2-3 วิอ่ะ มันจะมีหลอดไฟสีเหลืองขึ้นบนหัวครับ ถ้าคุณเห็นหลอดไฟอันเนี้ย คืออันตรายโคตรๆและบางทีตายก่อนหลอดไฟขึ้นอีก ถ้าหลอดไฟขึ้นนี่ให้รีบถอยเลย ค่าพรางตัวกับค่ามองเห็นน่ะสำคัญมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าค่ามองเห็น 100 เมตร แล้วมีค่าพรางตัวเท่ากับ 50% พอหักลบกันเสร็จแล้วอ่ะ เราจะเหลือค่าพรางตัว 50 เมตรครับ รถถังบางคันน่ะจะมีค่ามองเห็นน้อยมากๆ คือแทบจะตาบอดครับ ต้องพึ่งเพื่อนในการมองเห็น แล้วก็คอยเปิดจุดศัตรูให้ ทำให้รถถังแต่ละคันน่ะมีหน้าที่เป็นของตัวเองครับ นี่แหละความสนุกของมัน หรือว่ารถคันไหนพรางตัวไม่ค่อยดีอย่างพวกรถถังหนัก คุณก็ควรจะหันด้านที่แข็งที่สุดให้กับศัตรูครับ เพื่อปิดจุดอ่อนของตัวเอง เวลากระสุนยิงมามันจะได้แฉลบไง แล้วรถถังหนักอ่ะคุณไม่ต้องไปใส่ใจค่าพรางตัวนะ คือยังไงมันก็เป็นแท้งอ่ะ ยานเกราะจะขับเคลื่อนได้ยังไงอ่ะถ้าขาดกำลังพลถูกไหมครับ เกมนี้ก็เลยมีตำแหน่งที่ว่า 1. ผู้บังคับบัญชามีผลกับการมองเห็นของรถ 2. พลปืนมีผลกับความเร็วในการหมุนป้อมปืน และก็ความแม่นยำครับ 3. พลบรรจุ มีผลกับความเร็วในการบรรจุกระสุน 4. พลขับมีผลต่อการเคลื่อนที่ 5. พลวิทยุ มีผลกับระยะสัญญาณของพาหนะ ถ้ากำลังพลเราเก่งแค่ไหน รถถังของเราก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในอีกแง่หนึ่งถ้ากำลังพลของเราโดนยิงตายคารถถัง รถถังของเราก็จะประสิทธิภาพลดลงครับ แถมณตอนนี้นะ ยังมีกิจกรรมโคตรเท่ตามสไตล์นักเลงอังกฤษอย่าง Battle Pass Peaky Blinders Collab กับ World of Tank คุณสามารถเอาตระกูลเชลบี้อย่าง ทอมมี่เชลบี้ อาร์เธอร์เชลบี้ จอห์นเชลบี้ เอดาเชลบี้ ไมเคิลเกรย์เข้ามาเสริมทัพให้คุณ แล้วถ้าคุณปลด Battle Pass จนถึงขั้นสุดท้ายนะครับ คุณจะได้รถถังพรีเมียมจากฝรั่งเศส ชามูลัต รถถัง tier 9 ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากสงครามโลกครั้งที่ 1 กับสติกเกอร์ Peaky Blinder แถมในช่วงสุดสัปดาห์ของกิจกรรมนะครับ เราสามารถเข้าร่วมภารกิจพิเศษ แล้วก็รับ Twitch Drop ได้ด้วย ไอ้ Twitch Drop เนี่ยมันก็จะแจกอย่างโบนัส XP สติกเกอร์ทีม Peaky Blinder
โหลดสิแล้วจะรออะไร จะได้มาเบียวเบียวรถถังด้วยกัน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 
Tommy, Arthur, John, and the rest. The Shelby family. Though people call them the Peaky Blinders. But often folks don't understand who they really are. They say there's peace now, and that we'll find peace back home as well. That the war ended in France, but it's still there, inside. Every man remembers it, and every man brought the war home in his heart. The Peaky Blinders bear this burden too, but they stick together. That's how they came to be who they are. That's why everyone's heard of the Shelby family. When trouble comes to the garrison, the Shelbys use everything they learned in France. And they weren't trained to doubt. They weren't trained to show mercy.
They won't stop Tommy Shelby.
I thought it was a family meeting. All of us together, I thought. Mighty bloody Birmingham!
The Great War is over, but the Shelby family's battle is just beginning. Put on your peaky cap and prepare to play big in the new Peaky Blinders chapter of Battle Pass. Add Tommy, Arthur, and John Shelby to your gang for free through the progression, and get your hands on bundles with Michael and Ada, and send anyone that gets in the way of your ambitions to hell.
By order of the Peaky Blinders.